สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่19มีนาคม2565นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 18 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะวันที่ 18 มีนานะคะ วันที่ 18 นะคะพี่น้องใจให้เด่นเฉพาะกิจ 8 และ 7 นะคะ บนมา 654 นะคะพี่น้องล่าง 98 นะคะตัวเด่นเข้า 8 นะคะ เข้าคู่ 54 45 เนาะพี่น้องเนาะ เด่นพิเศษนะคะจะให้ 6 จะให้ 4 และ 3 นะคะบนมา 619 นะคะล่าง 95 วันนี้ตัวเด่นไม่มานะคะพี่น้อง เด่นปกตินะคะจะให้ 7 และ 6 นะคะวันนี้มาบนมา 202 ล่าง 96 นะคะเด่นเข้า 6 นะคะ เด่น VIP จะให้ 7 และ 6 นะคะพี่น้องบนมา 646 ล่าง 94 นะคะพี่น้องเข้าคู่ 49 นะคะ 49 94 กับ 46 นะคะพี่น้องคะ วันนี้ 7 ไม่มานะคะตัวเด่นรวมเข้ามาแต่ 8 นะคะ มาค่ะมาต่อวันที่ 19 มีนาคมค่ะ 19 มีนานะคะพี่น้องใจก็เจอผลการออกรางวัล 18 มีนามาคำนวณนะคะ4ตัวบนนะคะปกติพิเศษ VIP นะคะพี่น้องขออนุญาตปรับไฟแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องคะ ปกติ4ตัวบนนะคะปกติ 0202 นะคะพิเศษ 3619 นะคะ VIP 8646 นะคะพี่น้องคะ2บวก2บวก3บวก6บวก1บวก9บวก8บวก6บวก4บวก6นะคะ ได้47ค่ะ47ลบ1เหลือ46นะคะพี่น้อง บวก1ได้48นะคะ ค่ะเจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้3ตัวเอาตัวหน้ามาด้วยนะคะพี่น้องเอา4มาด้วยนะคะ61ถึง69ค่ะ61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะ71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะพี่น้อง81ถึง89นะคะ81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ61ถึง69นะคะพี่น้องใจมัก62ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ64นะคะ65 67 68 69นะคะ7 71ถึง79นะคะพี่น้องใจมัก72ค่ะ73นะคะ74 47นะคะ76 77 78 79นะคะวันนี้ขออนุญาตเน้น8เน้น7นะคะพี่น้องชอบ7นะคะ วันที่19นะคะ81ถึง89นะคะพี่น้อง81ค่ะใจมัก81เนาะพี่น้องเนาะ81 84 48นะคะ83 84 48อยู่ข้างหน้านะคะ85 86 68 87 78นะคะพี่น้องคะ89 98นะคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะพี่น้องกล้องใจบ่โฟกัสนะคะพี่น้องคะขอโทษขออภัยค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ เด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้อยู่ที่4และ3ค่ะพี่น้องคะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่5และ4นะคะ เด่นปกตินะคะอยู่ที่3และ2ค่ะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่5และ4นะคะพี่น้อง เมื่อวานนี้ตัวเลขเบิ้ลไม่มานะคะวันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะให้จับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะชอบตัวไหนจับใส่ได้นะคะ สำหรับเด่นรวมวันนี้นะคะอยู่ที่4และ7ค่ะพี่น้องคะ มาตัวเดียวกับตัวรวมเลยนะคะ4 7วันนี้นะคะตัวเด่นรวมมาตัวเดียวกันเลยนะคะ จากสูตรการคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะใจก็ จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ